Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน เรื่อง Seven days of a week วันในหนึ่งสัปดาห์ Day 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 วัน Monday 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 วันจันทร์ Tuesday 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 วันอังคาร Wednesday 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 วันพุธ Thursday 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 วันพฤหัสบดี Friday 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 วันศุกร์ Saturday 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 วันเสาร์ Sunday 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 วันอาทิตย์ Let's review มาทบทวนคำศัพท์กันค่ะ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์ จบไปแล้วค่ะสำหรับคำศัพท์เรื่อง days of the week ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ